สวัสดีค่ะ มาพบกับครูขวัญในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนต่อกันในเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ ทบทวนกันใหม่นะคะ ตัวสะกดคืออะไรนะคะ ตัวสะกดคือพยัญชนะที่ผสมข้างหลังพยางค์ในแม่กอกาทำให้แม่กอกากลายเป็นมาตราต่างๆ อ่าเราก็จะมาเรียนต่อกันในมาตราที่สามและมาตราที่สี่มาตราที่สามก็คือมาตราแม่เกย มาตราที่สี่ก็คือมาตราแม่เกยไปดูกันเลยค่ะ อ่า มาตราแม่เกยก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ อ่าเรามาดูคำพร้อมกันค่ะ อ่าคำแรกอ่านว่าอะไรคะ กล้วยอ่านว่ากล้วย กล้วยอ่านว่ากล้วยนักเรียนเห็นตัวหนังสือสีแดงๆนี้ใช่ไหมคะก็คือตัวสะกดที่อยู่ในแม่เกย ยายอ่านว่ายายยายอ่านว่ายายอ่ายอยักษ์ตัวสีแดงๆอยู่ด้านหลัง กระต่ายอ่านว่ากระต่ายกระต่ายอ่านว่ากระต่ายอ่าตัวสะกดอยู่ด้านหลังนะคะ ไฟฉายอ่านว่าไฟฉายไฟฉายอ่านว่าไฟฉาย เห็นไหมคะอ่ะ นักเรียนก็คือ ลองสังเกตดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าอะไรที่อยู่ในแม่เกยก็คือมียอยักษ์อยู่ด้านหลัง นะคะมียักษ์นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคำในมาตราตัวสะกดแม่เกยพร้อมกันนะคะ อ่ะ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเติมลงไป แต่ให้เราแค่ช่วยกันคิดนะคะ อ่าอ่ะช่วยกันคิดช่วยกันอ่านคำอ่ะคำแรกในแม่เกยอ่านว่าอะไรคะ หอย ม้าลาย อ้อย น้อยนา ถ้วย กล้วย เนย ควาย พลอย หวย อ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ หอย ม้าลาย อ้อย น้อยนา ถ้วย กล้วย เนย ควาย พลอย หวย นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ทุกคำจะมียอยักษ์อยู่ด้านหลังหมดเลยเห็นไหมคะนี่เห็นไหมอ่ายอยักษ์อยู่ด้านหลังหมดเลยนี่ อยู่ในมาตราแม่เกยจำไว้นะคะอ่าเดี๋ยว ให้เราเปิดหนังสือหลักภาษานะคะเปิดไปที่หน้าสามสิบและลองอ่านคำ ในมาตราแม่เกยพร้อมกัน ออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ่าเจอหรือยังในหน้าที่สามสิบ อ่าคำแรกคำว่าอะไรคะ อ้อย กาย โดย สวย สาย คอย โรย คุย รวย ชาย นาย เลย เชย ค่าย โกย เคย ช่วย เกย ดอย ทอย เดือย เตย เนย ถ่าย ป้าย ฝอย ย้อย ร้อย ระบาย สายผ้าอ่ะสอยผ้า ลายมือ ใจร้าย ชมเชย ง่ายดายนะคะ อ่านักเรียนอ่านทันไหมคะ ถ้าใครไม่ทันค่อยกลับไปอ่านใหม่ได้นะคะ อ่ะทีนี้คำที่ผสมกับสระเอีย เช่นคำว่าเปียคำว่าเสียนะคะ ไม่ใช่คำที่อยู่ในมาตราแม่เกยจำไว้นะคะเด็กๆเพราะว่าคำว่าเปียและคำว่าเสียอันนี้ เขา เรียกว่าสระไม่ใช่ตัวสะกดถึงแม้ว่าจะมียอยักษ์อยู่ด้านหลังก็จริงแต่คำว่าเปียไม่ได้อยู่ในมาตราแม่เกยจำไว้และคำว่าเสียนะคะ ยอยักษ์อยู่ด้านหลังเพราะว่า เป็นสระนะคะไม่ใช่ตัวสะกดนะแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นแบบนี้อยู่ด้านหลังเลยคำว่าหอยอย่างเงี้ย ก็คือตัวสะกดในมาตราแม่เกยได้ทันทีเลยอ่าม้าลายค่ะเห็นไหมคำว่าลายยอยักษ์อยู่ด้านหลัง อ่าก็จะมีคำที่ยกเว้นไว้นะคะอย่าหลงนะคะเพราะว่ามันจะมีทั้งแบบเป็นรูปสระ แต่บางคนอาจคิดว่า อยู่ในมาตราแม่เกยแน่ๆเลยไม่ใช่นะคะต้องดูให้ดีนะคะเด็กๆอ่าต่อไป มาตราแม่เกย คือคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆและมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอ่ะเช่นอะไรบ้างมาดูพร้อมกัน อ่ะคำแรกเคียว อ่านว่าเคียวเพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลัง ต่อไปแมวอ่านว่าแมว แมวอ่านว่าแมวมีวอแหวนอยู่ด้านหลังอยู่ในมาตราแม่เกย ไข่ดาวอ่านว่าไข่ดาวไข่ดาวอ่านว่าไข่ดาวมีวอแหวนอยู่ด้านหลัง แก้วน้ำอ่านว่าแก้วน้ำ แก้วน้ำอ่านว่าแก้วน้ำมีวอแหวนอยู่ด้านหลังคำว่าแก้วอยู่ในมาตราแม่เกย สังเกตดูดีๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำในมาตราแม่เกอ แล้วลองช่วยกันคิด ว่า คำไหนบ้างที่อยู่ในมาตราแม่เกอครูจะมี คำลวงมาให้ด้วยนะคะ อ่านดูซิ อ่าเราลองอ่านคำพร้อมกันก่อนนะคะคำแรกอ่านว่าอะไรคะ หวาดกลัว ซีอิ๊วสวนมะม่วง ว่าว แวววาวผิวขาวแตกหักนิ้วมือ อ่านักเรียนคิดว่าคำไหนอยู่ในแม่เกลบ้าง คำแรกใช่ไหมนะหวาดกลัวดูสิ ครูคลิกดูนะคะ หวาดกลัวใช่ไหมคะไม่ใช่เพราะคำว่าหวาดกลัวคำว่ากลัวตรงนี้มีวอแหวนอยู่ด้านหลังอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่า ตัวสะกดในมาตราแม่เกิลมันคือสระอัวค่ะ มันคือสระอัวนะคะต่อไปคำนี้ใช่ไหมนะซีอิ๊วดูสิ อ่าซีอิ๊วถูกต้องค่ะอยู่ในแม่เกิลค่ะอ่าเพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกด ต่อไป ส่วนมะม่วงอยู่ในแม่เกิลไหมคะดูสิ มีไหมมีคำไหนอ่ามีตัวไหนบ้างที่มีวอแหวนอยู่ด้านหลังมีไหมคะไม่มีต่อไป คำว่าว่าวใช่ไหมคะดูสิ อ่าคำว่าว่าวใช่เพราะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลังถูกต้องค่ะต่อไป แวววาวใช่ไหมนะแวววาวอ่าแวววาวถูกต้องค่ะเพราะมีวอแหวนอยู่ด้านหลังทั้งสองคำเลยทั้งคำว่าแววและคำว่าวาวเห็นไหมคะต่อไปผิวขาวใช่ไหมนะ อ่าผิวขาวใช่ทั้งสองคำเลย ผิวพออีวอผิววอแหวนค่ะพออาวอขาวอแหวนอยู่ด้านหลังเป็นตัวสะกดค่ะต่อไปแตกหักใช่แม่เกิลไหมคะดูสิคุณลองคลิกดูสิไม่ใช่ ไม่ใช่แม่เกิลนะคะอันนี้อยู่ในแม่อะไรคะ คำว่าแตกหักแม่อะไรแม่กกถูกต้องค่ะต่อไปนิ้วมือในแม่เกิลไหมนะ ถูกต้องค่ะคำว่านิ้วอยู่ในมาตราแม่เกิลและคำว่ามือล่ะคะอยู่ในแม่อะไร คำว่ามืออยู่ในแม่ แม่กอกาอ่ะแม่คะใช่ไหม อ่ะมืออยู่ในแม่กอกาเพราะไม่มีตัวสะกดอันนี้นะคะเป็นสระ หรือเรียกว่าเป็นสระนะคะแม่กอกา เพราะอันนี้คือสระอือนะคะ อ่านี้มาคะมาดู ดูคำในแม่เกิลพร้อมกันนะคะฝึกอ่านสะกดคำแจกลูกคำที่กำหนดให้ และลองช่วยกันคิดนะคะเราช่วยกันคิดเฉยๆนะคะอ่าอ่านคำแรกพร้อมกัน ขอเอียวอเขียวไม่โทเขี้ยว คอเอียวอเคียวขออาวอขาวไม่โทข้าววออาวอวาวไม่เอกว่าวดออาวอดาวกอแอวอแก้วไม่โทแก้วนออีวอนิวไม่โทนิ้วมอแอวอแมวนะคะ จากที่ครูให้ ให้เราอ่านไปนะคะจะสังเกตว่า ตัวสีแดงๆที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็คือ มาตราตัวสะกดในแม่เกิลทั้งหมดเลยนะคะอ่า ไม่ยากนะคะ อ่าทีนี้เขาบอกว่าข้อควรระวังนะคะ เนื่องจากมาตราแม่เกิลมีตัวสะกดเป็นวอแหวน ซึ่งอาจทำให้สับสนกับคำที่ผสมกับสระอัว ใช่ไหมคะ และไม่มีตัวสะกดจึงควรสังเกตให้ดีก่อน เช่นคำว่า มะพร้าว คำว่ามะพร้าวเห็นไหมคะ มะพร้าว อ่า เป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดถูกต้องค่ะ อยู่ในมาตราแม่เกิลแน่นอน ส่วนคำนี้ค่ะ คำว่าดอกบัว อ่าคำว่าบัวเนี่ยไม่ใช่ตัวสะกดในมาตราแม่เกิลนะคะ แต่เขาเรียกว่าเป็นคำที่ผสมกับสระอัว ไม่มีตัวสะกดค่ะ คำว่าบัววอแหวนอยู่ด้านหลังก็จริง แต่เขาเรียกว่าสระนะคะ สระอัวค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านคำในมาตราแม่เกิลพร้อมกันอีกครั้งเหมือนกันนะคะ ในหนังสือหลักภาษาในหน้าที่สามสิบเหมือนกันค่ะ อ่านพร้อมกันนะคะ อ่ะคำแรกค่ะ เที่ยว ขาว คิ้ว กาว สาว แล้ว เร็ว เอว เลี้ยว เขียว ข่าว จิ๋ว เขี้ยว เกี้ยว แก้ว เหว ดาว ริ้ว แมว เขี้ยว เคี้ยว มะนาว ซีอิ๊ว แซว แวววาว พราว ว่าว แนว ไข่เจียว ก้าวหน้า เดี๋ยว ค้างคาว ชาวนา มิ้วเท้า นะคะ ทีนี้ใครที่อ่านไม่ทัน ก็ให้กลับมาทบทวนนะคะ ได้ในหนังสือหลักภาษาในหน้าที่สามสิบ ทั้งสองมาตราเลย แม่เกยและแม่เกิลนะคะ อ่า หลังจากนั้นครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสี่ และหน้าที่ ยี่สิบห้า เนี่ยคือแบบฝึกหัดนะคะ เอาเปิดไปดูพร้อมกัน อ่า หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ให้เติมคำที่อยู่ในแม่เกย ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ก็จะมีรูปมาให้ด้วยนะคะ เติมถูกต้องนะ ต่อไปในหน้าที่ ยี่สิบห้า แม่เกิลค่ะ คิดและเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่เกิล เจ็ดคำค่ะ อ่า อย่า อย่าลืมนะคะ จะมีข้อ ข้อควรระวังอยู่ว่าแบบไหนนะที่เป็นสระแบบไหนที่เป็นตัวสะกดจริงๆนะคะ นักเรียนต้องสังเกตดูให้ดีนะคะ อ่า สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วก็ให้ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวครูขวัญได้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูขวัญก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ